สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การ Live สดนะครับ ทั้งช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยความยินดียิ่งนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ใน Facebook นะครับ โดยเฉพาะ YouTube น่าจะเพิ่ม สมาชิก <laughs> แฟนคลับนะครับ วันละสักคนสองคนสามคน <laughs> ลุงวณิชก็ถือว่ามีความสุขใจแล้วนะครับ ค่อยๆเดินไปทีละก้าว ค่อยๆเดินไปทีละก้าวนะครับ วันนี้เป็นไงบ้างสภาพอากาศนะ ทั่วประเทศไทย ฝนตกอาจจะไม่ทั่วฟ้าใช่ไหมครับ <laughs> ในแสงแดดฟาร์มที่ลุงกำลัง Live สดวันนี้ก็ฝนตกพรำๆวันนี้ก็ในช่วงกลางวันก็หยุดนะครับตกบ้างตกหยุด กิจกรรมส่วนใหญ่วันนี้เช้าๆก็ เอาอาหารไปให้ห่านนะครับไก่ ให้อาหารปลานะทั้งในกระชังแล้วก็ ปลาที่เลี้ยงเอาไว้ เน้นความสวยงามในสระใหญ่นะครับในสระใหญ่ จากนั้น ก็ไปให้ปุ๋ยกาแฟนะครับกาแฟอายุสักปีเศษ ในการให้ปุ๋ยกาแฟนั้นเนื่องจากฝนอย่างเนี้ย ลุงก็ ขุดนะครับขุดเป็นหลุมรอบต้น ให้ปุ๋ยเสร็จก็กลบซะ อย่าให้น้ำมันชะล้างไปนะครับ ความจริงในการให้ปุ๋ยเนี่ยนะ ก็ทำยังไงอย่าให้ปุ๋ยมันสูญเสียมาก เวลาให้ปุ๋ยนะครับที่สำคัญก็คือความชื้นต้องเพียงพอ ถ้าหากว่าแห้งเกินไป ปุ๋ยก็จะสูญเสียไปใน เขาเรียกว่าเหมือนกับระเหิดไปอ่ะเนาะ ไนโตรเจนก็กลายเป็นแอมโมเนียไปนะครับ หรือถ้าหากว่าฝนตกชุกพวกหรือว่าปุ๋ยสูตรหลักสูตร NPK นะ พวกนี้ก็จะชะล้างไปอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะพวกดินทรายนะครับเพราะในดีที่สุดเนี่ย เวลาให้ปุ๋ยก็ขุดนะขุดรอบนะครับขุดรอบขุดเป็นหลุมก็ได้ขุดเป็นรอบก็ได้ขุดรอบก็ได้ นะของลุงนี่ขุดเป็นหลุมแล้วก็ให้ปุ๋ยวันนี้ให้ปุ๋ยกาแฟครับ ให้ปุ๋ยกาแฟ จากนั้นก็เดินสำรวจทุเรียนหน่อยหนึ่ง <laughs> เพราะทุเรียนก็ยังต้นเล็กๆอยู่ ทุเรียนถ้าฝนตกชุกเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องโรคนะครับ ช่วงไหนที่มีน้ำขังต้องเร่งระบาย ก็เพราะจะมีปัญหามาก หลังจากนั้นเวลาส่วนใหญ่วันนี้ก็คือเก็บผัก <laughs> เก็บผักนะครับใช้เวลามากเลยเพราะพรุ่งนี้ 5:30 น.ก็จะเอาผักใส่รถ ก็เรียกว่า3ล้อพ่วงกันเนาะไปขายที่ตลาดนะครับ ก็ภาวนาว่าตอนเช้าเช้าหนาวหนาว ฝนอย่าตกหนัก เพราะถ้าฝนตกยังไงก็ต้องไปต้องคลุมเสื้อฝนเพราะลูกค้าเนี่ยรออยู่ วันนี้ ก็สนุกมากเลยนะครับเก็บผักเนื่องจากว่า ในช่วงฤดูฝนเนี่ยผักบุ้งเนี่ยเติบโตดีจังเลยนะครับทั้งผักบุ้งแดงผักบุ้งเขียวผักบุ้งแก้ว เติบโตดีก็เก็บเสร็จนะครับก็มา เอาใบนี้ออกแล้วก็มามัดเป็นกำเป็นกำ ขึ้นอยู่ขนาดยอด กำหนึ่งมัดหนึ่งเนี่ย15 ถึง 20 ยอด ก็10 บาทนะวันนี้ นะทั้ง3ชนิดทั้งผักบุ้งแก้วผักบุ้งแดงผักบุ้งเขียวได้40 กรัม และ40 กรัมแล้วไปเก็บยอดมะขามยอดมะขามนี้เก็บช้ามากนะครับได้แค่สัก3ขีดเอง <laughs> 3 ขีด แบ่ง ถุงละ1ขีดก็ได้3ถุงนะครับ ก็ได้ก้านตรงผักหวานป่าชนิดหนึ่งนะครับได้มา3มัด มะตูมเค้กก็ได้มา2มัด ตะไคร้เนี่ย ก็ ขายไม่ดีเท่าไหร่ <laughs> ขายไม่ดีเท่าไหร่เพราะเขาปลูกกันเยอะ ก็เอาไปแค่สัก3มัด ชะอมก็เหมือนกันนะครับ 2-3 มัดหรือ 2-3 กรัมนะครับได้ชะอมมาด้วยได้หมุยมาด้วยแล้วก็ได้มะม่วงยอดมะม่วงหิมพานต์นะครับมา 2-3 กรัมอย่างเนี้ยนะอย่างละ 2-3 กรัม 2-3 กรัม 2-3 กรัมนะครับก็ได้สักประมาณ70 กรัมถ้าขายหน้าสถานีหมด ก็โชคดีถ้าขายไม่หมดนะครับเหลือเนี่ย ลุงวณิชไม่อยากจะพากลับบ้านก็จะขี่รถวนไปตามหมู่บ้าน แต่ส่วนใหญ่ขายหมดนะครับแต่ถ้าขายไม่หมดตลาดก็จะขี่รถวนไปก็ขายได้หมดอยู่ดีนะก็สนุกนะครับใช้ชีวิต แบบ ใน แบบเศรษฐกิจพอเพียง <laughs> เกษตรผสมผสานนู่นนิดนั่นหน่อย ถ้าหากว่า ในการทำงานอย่างนี้ถ้าใจเราไม่มานะ เราก็ท้อถอยนะครับก็ใจต้องมาก่อนนะครับ ใจต้องมาก่อนเราต้องมีความสุขนะก็ต้องมีความสุข ถ้าทำแล้วมีความทุกข์นะครับก็ต้องรอ <laughs> ต้องรอเริ่มต้นเหมือนลุงวณิชว่าการใช้ชีวิตในเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันสนุกแต่อาจจะเริ่มต้นในการ จัดมุมของตัวเองหาทักษะในบ้านก่อน ที่จะปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ ได้รู้จักกับพันธุ์พืชได้รู้จักนิสัยพืชได้รู้จักการดูแลรักษาเบื้องต้นได้รู้จักการตัดแต่งกิ่งได้รู้จักการนำ ส่วนนะครับชิ้นส่วนใบกิ่งก้านดอกอะไรได้มาปรุงได้มาทำอาหาร นะได้รู้จักศัตรูที่เข้ามารบกวนพร้อมกับการแก้ปัญหาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ จากนั้น ถ้าหากว่าเราจะ ทำเป็นอาชีพเสริม <laughs> ควบคู่กับอาชีพประจำ หรือถ้าหากว่า ไม่มีงานอื่นเราจะยึดเป็นอาชีพหลักก็ได้นะครับ หลักก็ได้ รายได้ก็ไม่มากนักวันละ400 500 600 700หรือพันเศษเนี่ยเราสามารถหากินอยู่ในไร่นาแบบนี้ได้ นะครับ โอเคครับ นะ วันนี้ลุงก็อยากจะมาคุยกันในเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับอาหารการกินสักเล็กน้อย ใช้เวลาไม่นานนะครับใช้เวลาไม่นาน ก็ สัก 2-3 อย่างดีไหมหรืออย่างเดียวก็ได้อย่างเดียวก็ได้วันนี้นะ จะคุยในเรื่องของปลาหวานนะครับยิงลูกโดดเลย ปลาหวานครับ จะสนใจไหมปลาหวานสนใจไหมครับ ปลาหวานในถุงนี้เนี่ยครึ่งกิโลเนาะซีลด้วยระบบสุญญากาศอย่างดีเลย เห็นไหมนี่รูปแบบปลาหวาน ปลาหวานก็ถือว่าเป็นอาหารกึ่งสำเร็จรูป <laughs> ใส่ในถุงนี้ซีลด้วยสุญญากาศอย่างดีถุงละ290แค่นั้นเองนะครับ290แค่นั้นเองปลาหวานน่าสนใจตรงไหนครับ ก็ถือว่ากึ่งสำเร็จรูป นึกถึงอามีบามีใช่ไหมก็คือปรุงรสมาระดับหนึ่งแล้วแค่ผ่านความร้อนเล็กน้อยก็กินได้เลย ปลาหวานก็เหมือนกันนะครับปรุงรสมาระดับหนึ่งแล้วเราไปผ่านความร้อนจะไปทอดจะไปอบจะไปย่าง กินได้ทันทีครับ กินได้ทันทีในตัวปลาหวานเนี่ยนะจะมีสารอาหาร ระหว่าง ร่วมระหว่างตัวเนื้อปลาเอง เครื่องปรุงและก็ ส่วนผสมของงาขาว ก็ทำให้ปลาหวานเนี่ยมีคุณค่าอาหารและก็อร่อยครับมีอรรถรสใน การกินที่ดีนะทีนี้ สำหรับ ปลาหวานที่ลุงกำลังถืออยู่นี้ทำมาจาก ปลาหลังเขียวครับ ความจริงปลามีหลายชนิดเนาะที่จะทำเป็นปลาหวานได้ทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กทำได้ทั้งนั้นแหละ ที่ชุมพรที่เขานิยมทำก็พวกปลาหลังเขียวพวกปลาสากปลาสากนี่ก็หั่นนะเป็นไอปลาตัวโตก็หั่นเป็นชิ้น บางๆนะก็ผ่านเครื่องปรุง แต่ปลาหลังเขียวเนี่ยเป็นปลาตัวเล็กๆเป็นปลาที่อยู่เป็นฝูงใหญ่ๆในเขตทะเลน้ำตื้น มักจะถูกซัดสาดพัดพาด้วยกระแสน้ำกระแสคลื่น นะครับไปกันเป็นฝูงๆ ด้วยธรรมชาติของปลาชนิดนี้เนี่ยรสชาติจะอร่อยครับ รสชาติจะอร่อย บางคนก็ยังบริโภคดิบเหมือนอาหารญี่ปุ่นเลยมาล้างทำความสะอาดแล้วจิ้มจุ่มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆอร่อยครับ ต้องแซ่บๆนะ <laughs> เดี๋ยว <laughs> บางคนไม่แซ่บเดี๋ยวมันจะออกไปแนว ปิ่นปลาหรือออกข้าวไปอีก <laughs> ก็อร่อยนะครับ แต่ในเมื่อมาทำเป็นปลาหวานเนื่องจากว่าในธรรมชาติเนี่ยมันอร่อยอยู่แล้วก็มาทำปลาหวานยิ่งอร่อยยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะปลาหวานที่ลุงกำลังถืออยู่นี้ เรามีพันธมิตรทางการค้าเนาะมีแหล่งผลิตที่เชื่อถือวางใจได้ ที่ อำเภอปะทิวครับ ผู้ผลิตนี่ก็มีทักษะ ก็มีประสบการณ์อันยาวนานในการผลิตปลาหวานส่งตลาดก็มีผู้บริโภคมีลูกค้า มากมายนะครับ มีประสบการณ์ถึง28 ปีไม่ได้น้อยทีเดียว 28 ปีแล้วนะครับ ลุงก็ไปจับมือตกลง ในการที่จะไปรับ ผลิตภัณฑ์ของเขาหรือปลาหวานเนี่ยมา ทำการ เสนอการขายแบบช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ทีนี้ในการทำปลาหวานนี้ก็จะไม่ใช้สารกันบูดไม่ใช้ พวกสารสังเคราะห์ทั้งหลายที่อันจะก่อให้เกิดอันตรายกับคนในการผลิตเขาใช้เทคนิคธรรมชาติล้วนๆนะครับ ในเทคนิคธรรมชาติเท่าที่ลุงติดตามนั้นหนึ่งปลาต้องสด ได้ปลาสดนะครับ พามาขูดกลิดพามาล้างให้สะอาดจากนั้นก็แยก เขาเรียกว่าแล่เนื้อออกจากก้างแยกออกมา แล้วก็พาไปผ่านหรือพาไปผ่านหรือพาไปชุบในเครื่องปรุง หรือเครื่องถนอมอาหารที่ทำให้มันอร่อยแล้วก็เครื่องปรุงนี้จะช่วยรักษาคุณภาพด้วยนะครับ ที่ประกอบด้วยเนื่องจากปลาหวานนั้นก็ประกอบด้วยน้ำตาลนำอยู่แล้ว ก็ตามด้วย เกลือและก็มีพวกสมุนไพรเข้าไปเสริมทำให้ รสชาติอร่อยยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อพอเข้าไปผ่านเครื่องปรุงแล้วยกขึ้นมาก็เอางาขาวเนี่ยมาโรยข้างหน้าอีกทีหนึ่ง งาขาวก็ถือว่าเป็นผลผลิตจากพืชไร่ชนิดหนึ่งนะครับถ้าเมล็ดสีขาวเรียกว่างาขาว เมล็ดสีดำก็เป็นงาดำในธรรมชาติของงาเนี่ยจะอุดมไปด้วยโปรตีนครับและก็ไขมัน ปลาก็เหมือนกัน ปลาหลังเขียวเนี่ยก็จะอุดมไปด้วยโปรตีนไขมันและก็แร่ธาตุจากทะเล เมื่อเอามาผสมผสานกันระหว่างตัวปลาผ่านเครื่องปรุงแล้วก็ โรยนะครับหน้าด้วย งาอีกทีหนึ่งก็ทำให้ เพิ่มคุณค่าอาหารและก็ทำให้รสชาติดีขึ้นอีกนะครับ เท่าที่ติดตามนะชาวประมงเนี่ยเวลาเขาเอาปลา10 กิโล หลังจากแล่เนื้อแยกเนื้อออกมาแล้วเอาเนื้อสดๆมาชั่งเนี่ยจะได้ ครึ่งหนึ่งคือ5 กิโล พอผ่านเครื่องปรุงแล้วไปตากนะเขาจะตากนะครับ ในแสงแดดจัดๆให้แห้งสนิท ให้แห้งสนิทนะครับวันถึง2 วันในวันที่แสงแดดจัด ก็แห้งสนิทเอาไปชั่งอีกทีหนึ่งนะจะเหลือ2 กิโลครึ่ง2 กิโลครึ่งเวลาลุงเอามาชั่งแล้วก็แพ็คใส่ถุง ครึ่งกิโลเนี่ยราคาเพียง290ส่งฟรีด้วยก็ถือว่าเป็นอาหารที่เข้าถึงง่ายมีคุณค่า คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ เราจะพามาทอด อบย่างกินกับข้าวต้มร้อนๆข้าวสุกสวยหรือข้าวเหนียวก็ได้ครับ หรือไม่เวลาเราทอดเสร็จแล้วระวังหน่อยนะในการทอดพยายามอย่าใช้อุณหภูมิสูงเกินไป เนื่องจากว่า ประกอบด้วยน้ำตาลบอกแล้วปลาหวานนะเพราะน้ำตาลเนี่ยถ้าเราไปทอดนี่ อุณหภูมิสูงๆมันจะไหม้ได้ง่ายนะครับก็แนะนำนะหลังจากเราทอดเหมาะสมแล้วอาจจะมีผักเคียงเพื่อเพิ่มสารอาหารเพิ่มความอร่อย อีกก็ได้นะครับเช่น ในจานเราก็รองด้วยผักสลัดแล้วก็วางปลาทอดนะครับทอดกรอบๆทอดพออร่อย จากนั้นเราก็จะหั่นผักอื่นๆนะครับพวกมะเขือเทศถ้ามีนะแตงกวาหอมหรืออาจจะคนชอบรสแซ่บๆก็อาจจะมี พริกขี้หนูด้วยก็ไม่เป็นไรหรือแม้แต่หอมหรือแม้แต่หั่นมะนาวนะหั่นมะนาวนะครับหั่นมะนาวเป็นชิ้นเป็นชิ้น ก็มากินคู่กับปลาหวานเนี่ยอร่อยครับ อร่อยก็ถือว่า ผลิตภัณฑ์ดีมีคุณภาพอย่างหนึ่งเนาะ ลุงวันนี้ก็นำเสนอนะครับที่ไปที่มาเนี่ยวางใจได้ ท่านอยู่ที่จังหวัดไหนอยู่ภาคใดบางครั้งเราไม่สามารถที่จะ ผลิตอาหารพวกนี้เองได้เป็นอาหารทะเลเราไม่มีวัตถุดิบพอหรืออาจจะยุ่งยากหรืออาจจะไม่สะดวกก็เชิญชวนนะครับเชิญชวน เราไม่สามารถที่มาช้อปปิ้ง <laughs> โดยตรงมาเลือกหาใช้สัมผัสทั้ง5ด้วยตัวเองลุงวันนี้ก็ทำหน้าที่แทนนะครับทำหน้าที่แทน ในการที่ไปศึกษาค้นหาผลิตภัณฑ์ดีๆ แล้วก็ราคาสมเหตุสมผลนะครับทำหน้าที่แทนท่าน ต่อไปเมื่อ ช่องทาง Live หรือว่า สมาชิกนะในห้อง Live ของเรานะครับมากพอ ลุงก็คงจะเอาพวกผลิตภัณฑ์ซึ่งมีมากมายในจังหวัดชุมพรหรือแม้แต่จังหวัดข้างเคียง เนี่ยชุมพรไม่พอมีเพื่อนมีพันธมิตรทางการค้าที่อยู่ระนองก็มีอยู่หลายอย่างมะม่วงหิมพานต์มีปลาชนิดต่างๆแค่ข้ามภูเขาอันนั้นก็เป็นฝั่งอันดามันแล้ว ชุมพรเนี่ยอยู่ฝั่งอ่าวไทยเป็นเขตทะเลน้ำตื้นนะครับที่อุดมสมบูรณ์มากเลย ใครมีโอกาสมาเที่ยวชุมพรอย่าลืมนะครับอย่างน้อยเราก็เหมือนกับเป็นมิตรรู้จักกัน เป็นเพื่อนเป็นฝูง เป็นผู้ใหญ่ในครอบครัว เชิญชวนนะครับมานั่ง กินกาแฟกับลุงที่แสงแดดฟาร์ม เพราะเวลาเราต้องการมาภาคใต้เนี่ยจะผ่านชุมพรเป็นจังหวัดแรก จังหวัดแรกชุมพรนี่เป็นจังหวัดเก่าแก่นะครับ มีชื่อมีเสียงโน่นตั้งแต่สมัยที่นครศรีธรรมราชยังเรืองอำนาจอยู่ เป็นหนึ่งใน12นักษัตริย์หรือ12เมือง นี่เป็นเมืองขึ้น ทีนี้พอเป็นสยามเป็นประเทศไทย ชุมพรก็ เป็นหนึ่งนะครับในจังหวัดทั้งหมดของประเทศไทย แล้วก็เป็นจังหวัดแรกของภาคใต้ <laughs> นะครับ โอเคครับก็เป็นของดีนะมีประโยชน์ตัวแทน จากทะเลนะวันนี้ก็คือปลาหวานครับ ปลาหวานเนาะลุงก็ขอฝากไว้ด้วยก็แล้วกันแต่ถ้าใครตัดสินใจสั่งวันนี้สั่ง inbox เข้ามานะครับ โอนเงินเข้ามา สั่งเข้ามาแสดงจุดประสงค์เข้ามา วันนี้สั่งพรุ่งนี้ ลุงก็จัดการนะครับส่งให้รวดเร็ว นะรวดเร็วโอเคครับ สำหรับวันนี้คุยกันสั้นๆเนาะพบปะกันทุกคืน ก็ขอบคุณมากทุกคนอย่างน้อยก็ได้ติดตาม ถ้าหลายบางคนมาช้าไม่ได้ทันในช่วงนี้นะครับก็อาจจะดูย้อนหลังได้ทั้ง ช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ รักษาไว้ก่อนนะ โอเคไหม